หน้าหูชัดมาก
<laughs> มานั่งกินลูกมานั่งกินเร็วๆมานั่งกินด้วยกันนี่มา นี่มีกุ้งอบวุ้นเส้นมานั่งกินเอาช้อนมาเส้นไปเร็วๆกินของวัดเนี่ยเราได้บุญนะมาเร็วๆมาเด็กๆมากัดมาตั้งโอมา ฮะ ครูก็เพิ่งกินมา ได้หมดเลยผลไม้อะไรกินได้หมดเลยที่วัดเนี่ย
โอ้ยหมา
ไม่มีอดไม่มีอดมาเถอะเรามาถึงวัดแล้วไม่มีอด
นี่ไงกุ้งวุ้นเส้น
กุ้งอบวุ้นเส้นเนี่ยอร่อย มีแต่ของดีๆทั้งนั้นแหละที่เอามาถวายวัดเนี่ยถวายพระเนี่ย
อบวุ้นเส้นครูทำแค่10 นาที
ใช่ไหม
ใช่ครับ
คุณครูชมเดือนทำอร่อย
สมมติ
ใช่กินได้เลยลูกกินได้เลยกินเลยครับกินเลย
กินอันนี้ดีกว่า
กินเลยครับ
แม่เหรอ
ครับเพิ่งกินข้าวกินยามาผมต้องกินข้าวแต่เช้ากินยาแต่เช้า
อยากให้อาหาร
6 เม็ดครึ่งเนี่ยครูอ่ะ
อะไรนะครับ
<laughs> ยาครูอ่ะต้องกินเช้าทุกวัน มากินนั่งเลยนั่งเลยลูกได้กินเลยลูกกินเลย
ผมกลัวกินไม่หมด
เหรอ ใหญ่มาก วันนี้เวลาพักเบรกเราไม่เล่นเกมได้ไหมอ่ะ เวลาพักเบรกเราไม่เล่นเกมได้ไหมอ่ะเราทำอย่างอื่นที่มีประโยชน์กว่าเล่นเกมมีไหม เราจะทำอะไรวันเนี้ย เดินสำรวจวัดได้
พื้นที่ 100 ไร่
ผู้โทจะเดิน100 ไร่ใช่ไหม
พื้นที่100 ไร่เดินให้หมด
ว้า
ดีดีดี100 ไร่เดินประมาณกี่ก้าวเนาะ เดี๋ยวไปถึงกรุงเทพครูจะพาเดินรอบกรุงเทพเดินไหมเอาไหม
เนาะ
หรือจะนั่งรถไฟฟ้ารถใต้ดินรอบกรุงเทพ
อยากนั่งรถไฟฟ้าใต้ดินกว่า
ได้รถไฟฟ้าใต้ดินก็ประมาณกี่บาทเนาะรอบหนึ่ง
เพราะว่าที่กรุงเทพ เปิดดูในพยากรณ์อากาศอากาศประมาณ34
ก็ร้อนนะ
คุณภาพอากาศแย่ด้วย
ถ้าร้อนถ้างั้นเราก็ต้องนั่งรถไฟใต้ดินดีกว่า
นู่นอยู่ตรงนั้นเย็น
ถ้าเกิดอยากเจอผู้ว่าชัชชาติก็เดี๋ยวจะพาวิ่งที่สนามหลวงตี 5ผู้ว่ามาวิ่งทุกวัน
ผู้ว่าชัชชาติ
เจอทุกวัน ชัชชาติ
ชัชชาติ
กูเจอชัชชาติทุกวันแหละเวลาครูไปวิ่งตี 5:30มั้งชัชชาติมาวิ่ง
ผู้ชื่อชัชชาติ
เอาไก่กินข้าวยังอ่ะตัวเองอ่ะ
ชัชชาติสิทธิพันธ์ กินแล้วครับป้าต้องกินยาทุกเช้า ต้องกินข้าวกินยา6 เม็ดครึ่งเลยผมอ่ะ
โอ้ย ความดันสิคะ ความดันสิคะ
1 เม็ดครึ่ง
เบาหวานความดันไขมันหัวใจเส้นเลือดสมองครบ
เอาแค่ทำไม แก โอ้ยสุดยอดเลย
ครับ
โอ้โอ้
นักดื่มก็อย่างนี้แหละ
ครูทำไมเก้าอี้เป็นเงี้ย
สุดท้ายของนักดื่ม
ถอย อันนี้ไอแอร์ฝากให้เธอใช่ไหม
ดูเก้าอี้คืออะไร
สองอันเลยใช่ไหม
ผู้โทรอัดไว้แล้วด้วยนะเนี่ย
ค่ะ
อัดอยู่นะเนี่ย
เหรอ
ใช่ เก้าอี้เป็นไงครับผู้ชม น้ำเป็นน้ำแข็ง
ให้เขารีแลกซ์ก่อนแล้วค่อยกินเลยลูกตักเอาเนี่ยตายแล้ว
นี่ไง
อ๋อยาย
จุน
หืม
ก็จุน ก็จุน
กิน
ก็จุน
กินนี้ก็ได้โต้งเหรอของหวาน
ครับ
มานั่งนี่แต่ มานั่งไหน
แต่ว่าเรามาทันพอดีเลยแต่ว่าเรากะเวลาพอดีมากเลย ไม่ไกล ขี่มอเตอร์ไซค์มาแป๊บเดียวเอง
ก็มาถึงก่อน
เต้นมาถึงก่อนเต้นบ้านใกล้ๆนี่เองอ่ะใช่ป่ะ ขี่ตรงอย่างเดียวเหรอบ้านเต้นอ่ะใช่ไหมหรือต้องเลี้ยวขวาไหม
เดี๋ยวนิดหน่อย
เลี้ยวนิดหน่อย
โอ้กูเติมพลังด้วย อร่อยไหม
ใช่แล้วเติมพลังชาเขียวหน่อย
ดี
ไม่เห็นพุทโธเลย ไม่เห็นไตเติ้ลเลย
เต้อร่อยมาก
นั่นเห็นไหมล่ะกินไหม กินไหมค่ะ ฟักทอง อร่อยมาก เขาบอกว่าอร่อยมาก
อร่อยมาก
กินเปล่ากินเป็นไหม
อร่อยมากคุณยายทำ
อะไร
ฮะ พรุ่งนี้แปดพรุ่งนี้
ไม่มีมาอีกหรอกเด็ก ไม่ได้มา
ไม่ได้มา เราต้องถามผู้แทนก่อนว่าเราจะซ้อมจนจบหรือว่าเราจะ มีพักผ่อนบ้างหรือไงยังไง
อยู่ไหน
พักผ่อนที่บ้าน เหลือ8 กับ 9อีก2 วันใช่ไหมล่ะ แต่เราก็ถือว่าเราทำไปพักไปอยู่แล้วเนาะมันไม่ต้องหยุดหรอกเนาะเราก็ต้องซ้อมที่โรงเรียนนั่นแหละ เหมือนเดิมอีก2 วันแล้ววันที่10เดินทาง เราก็ซ้อมในรถ สวดมนต์ในรถ เดี๋ยวครูจะพาสวดชินบัญชรด้วย
โอ้
เมื่อกี้ครูนั่งสวดชินบัญชรนะก่อนมานะตรงวัดเนี่ย พระ
จบไหมครู
แก้วเนี่ย จบ เนี่ยครูสวดมนต์15
กี่บท
บท
กูเร็ว
ตั้งแต่ชยาสนาคตาแหละ ชยาสนาคตาพุทธา
ไม่เคยได้ยิน
เทตวามารังสวาหานัง
กูดูพวกหนัง
จตุทัสสะสธัมยตัง
เที่ยว
เยปิวิงสุนราสภา ครับป้าครับ ตัณหังกราทโยพุทธา
ขอขยับ
สัพวิสตุ ดูอันนี้ คลิปนี้ ฟังก่อนนอนเนี่ยเราจะนอนหลับสบายเลยทุกคืน
มันคู่
ฟังก่อนนอนทุกวัน
ใช่คุยเอาบลูทูธใส่หูอ่ะหูฟังบลูทูธใส่หูแล้วกูก็นอน
ไร้สาย
ใช่ไร้สายแล้วตอนตื่นมาก็เจ็บหูนิดนึง เพราะว่าเราหลับไปเลยไงพอตื่นมาเราก็เจ็บหู แต่ว่าเราจะจำได้ว่า เพลงเนี้ยร้องว่ายังไงบ้าง มันจะหลับสบายเลยอ่ะเพลงเนี้ย เพลงทำนองสบายสบาย เพลงชินบัญชร แปล ต้องแปลด้วยนะ
ไม่แปลก็จะเป็นภาษาอื่น ใช่ไหมครู
อะระหะโต สัมมาสัมพุทธัสสะเนี่ยเราจะมีคาราโอเกะด้วยพุทโธจะมีคาราโอเกะด้วย
ต้องฟัง เป็นไง หรือหลวงพ่อโต ใช่ไหมพี่โต
ใช่
สัมมา
เป็นภาพการ์ตูน
เป็นกราฟิก
พอแปลปุ๊บเราก็จะเห็นภาพเลยว่าบทเนี้ย ชยาสนา ตสาพุทธาเป็นการอัญเชิญพระพุทธเจ้าทั้ง28พระองค์เนี่ยมาอยู่ที่ศีรษะเรา วาหนัง ทั้งสี่ที่เลยจตุเนี่ยแปลว่าสี่ สัพพัง รัตัง เยปิวิงสุ นรา ตั้งแต่พระพุทธเจ้าชื่อตันหังกร ตันหัง โย พุทธา อัทวีสติแปลว่า28พระองค์พระพุทธเจ้า28พระองค์
นี่ที่ครูบอกมาอยู่บนหัว
ปฏิ ทิตาไม่หังใช่ สีเสนี่แปลว่าหัว เต มุนิสา
แต่
สีเสปฏิทิโต ไมหัง พุทโธธัมโมทวิโลจานิ ทวิโลจเนเนี่ยแปลว่าดวงตา อุเลแปลว่าอกพระสงฆ์เนี่ยประดิษฐานที่อกเราอุเลสัพพคุณากโล
นี่เข้าไปแล้ว
เนี่ยคืออุเลสัพพคุณากโล หาทเยแปลว่าหัวใจ พระอนุรุทธะมาประดิษฐานที่หัวใจเรา ทำให้เราดวงตา เป็นคนที่มีตาทิพย์ พระอนุรุทธะเนี่ย เป็นเอตทัคคะด้านตาทิพย์ โมคคัลลาโน พระโมคคัลลานะเนี่ยอัครสาวกเบื้องซ้าย ถ้าพระสารีบุตรอัครสาวกเบื้องขวาเนี่ยที่อยู่พระพุทธรูปเห็นป่ะที่มีพระสองรูปที่อยู่
อ่า
ด้านข้างเนี่ย
องค์เล็กๆใช่ไหม
เบื้องขวาพระสารีบุตรเบื้องซ้ายใช่องค์เล็กๆน่ะพระซ้ายพระโมคคัลลานะเนี่ยเป็นผู้มีอิทธิฤทธิ์มากสามารถปราบพญานาคราชได้
โอ้
นี่คือพระโมคคัลลานะมีอิทธิฤทธิ์ ส่วนพระสารีบุตรนี่เป็นผู้มี เอตทัคคะด้าน ปัญญาดีอ่ะ ปัญญาดี
พระเข้าไปในหูทำไม
นามา โสตะเกไงมีพระสองรูปทำให้เราได้ยินสิ่งดีๆ สุริโยวะ
ก็อยาก
พระโสภิตะเนี่ยทำให้เรา มุนีภูมิพระโวเนี่ยทำให้เรามีความจำดีขึ้นดีมาก กุมารกัสสโป เทโรอันนี้พระกุมารกัสสปะเนี่ยเป็นผู้ที่มีวาจาไพเราะ สามารถเทศได้ให้คนทั่วฟังได้คนฟังทุกคนได้เข้าใจ เข้าใจง่ายไพเราะด้วยเทศไพเราะเนี่ย
เข้าไปในปากแล้ว
ประดิษฐานที่ปากเราไงทำให้เราพูดเพราะไงพูดจาไพเราะกุมารกัสสโปเนี่ย ที่ครูพาสวดตอนที่ เราจะไปแข่งระดับจังหวัดจำได้ป่ะที่ฐานภูมิอ่ะ
อยู่ที่หน้าตึกสีชมพู
เนี่ย ใช่กุมารกัสสโปเถโรมเหสีสุวาทโกโสไมหังวัจเนนิจังปฏิฐาสุคุณากโลเนี่ย
ตอนนั้นเรายังท่องอยู่ <laughs> ตกใจ กูรู้ไหมต้นกลับบ้านปุ๊บต้นไปดูเขาแห่
แห่ที่ไหน
แล้วทีนี้เขาจุด
นี่ครับป้า โอ้โห
บั้งตะไลโคตรน่ากลัว
ไม่กินอะไรเลยเหรอพุทโธไปเลือกขนมที่เก็บมาให้เพื่อนลูก ขนมมาด้วยนะ พุทโธ
นั่นไงในตะกร้า
อ๋อมีแล้วใช่ไหมคะ
โทรล้างจานเลยใช่ไหม
หน้ายาว
เหรอ
เป็นแพ็คเลย
โรงพยาบาล
ครับ
ออกกำลังกายก็หายไป
ออกกำลังกายทุกวันเดินทุกวันวันละ19,000ป้า
เฮ้ยเธอโอเคแล้วเธอหน้า
ครับ ใช่ใช่
แล้ว
ก็เมื่อ3 เดือนที่แล้วน่ะ
หน้าตา
น้ำตาลสะสมมา 8.2
ไปเลย
แต่ว่าเพิ่งไปตรวจมาเมื่อวันที่25นี่ 7.6 ลดไป 0.6 อ่ะ
เออโอเคโอเค
อะไรวะ
ผู้นั่ง
<laughs> อาตานาติยสุต อาตานาติยสุตเนี่ยเป็นพระสูตรที่ พระเวสสุวรรณเนี่ยสวดกันผี อาตานาติยสูตรเนี่ย ถ้ากันผีได้ เพราะว่าผีที่จะมาหลอกหลอนเนี่ยถ้าเกิด ใครที่สวดชินบัญชรเนี่ยผีตนนั้นก็จะถูกท้าว เวสสุวรรณเนี่ย จัดการตกนรกหมกไหม้เลยตอนนั้นพวกผู้ผีปีศาจก็จะไม่กล้ามายุ่งกับคนที่สวดชินบัญชร
ได้ขอบคุณค่ะ
รัฐสุปัตถวา เอ วินยังยันโต ชินเตชะ คำว่าชินหรือชินะเนี่ยคือพระพุทธเจ้าเป็นชื่ออีกชื่อหนึ่งของพระพุทธเจ้า
มีทั้งหมาทั้งปลาดุกแย่งกันกินไก่โต้ง FC
เอาอีกแล้วเหรอเอาไข่ต้มให้หมากินอีกแล้วเหรอ
ให้ปลาดุกด้วยครับ
ให้ปลาดุกด้วย
ปลาดุกก็กินก็ปูทำบุญครับ
เหรอ ทำบุญทำบุญทำทาน
สงสัยไก่ต้ม FC อร่อย
อร่อยอร่อย สัพเพ เต มหาปุริสา อิเจวมันโตสุโตสุรโค อันนี้บทที่15แล้วอิเจเนี่ย เป็นการกล่าวถึง ชัยชนะของพระพุทธเจ้า สมเด็จพระพุทธาจารย์โตเนี่ยท่านเขาเรียกว่าอะไรนะ แต่งขึ้นมาเนี่ย
เอาไว้ไหน
เขาเรียกอะไร ความหมายคือพุทโธไว้ไหนพุทโธเพื่อนเขาล้างเสร็จแล้วไว้ไหน ความพาตรงนู้นต้น ไปไหนเด็กๆตั้งโหลไปไหน
ไปเลยค่ะ
ให้เวลาอีก2 นาทีเด้อ แล้วก็มา
หนูไป survey ก่อน
ไปเลยก่อน
อาหารไปให้ปลาด้วย
ไป
เพราะว่าน้ำ เยอะมาก
อ๋อ
นะ
อะไร
ไปเล่น นี่บอก
เอาน้ำไปให้ปลาพุทโธพุทโธรอเพื่อนไปหน่อย
ดูแลเพื่อน
ไปจบแล้วจบแล้วเดี๋ยวดูใหม่เดี๋ยวอันนี้เดี๋ยวครูจะแชร์คลิปนี้ให้ ไปพาเพื่อนไปล้าง
ขอบคุณขอบคุณขอบคุณล้างอะไรอ่ะ
กับวัดก่อน
เอ้ยไม่ใช่
ตื่นเต้น
ให้น้ำปลาไอ้พา survey ก่อน survey ก่อน
อาหารปลา
ไป
ครู
ให้อาหารปลาลูกปลา พาเพื่อนไปให้เขาได้คุ้นเคยคุ้นชินก่อนมันถึงไม่ตื่นเต้น